มขึ้นไปต่อเลยโซโล่
คิวอะ คิวก็เอ็มก็เห็นเขาตั้งแต่วันเวิร์กช็อปค่ะ แต่ว่าก็ที่ได้คุยครั้งแรกก็ที่เรามาร้องเพลง3คน
ใช่
ร้องกับคิวแล้วก็น้องอีกคนนึงก็รู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้ร้องเพลงดีจังอะไรเงี้ยขึ้นไปร้อง <laughs> เวทีแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้น่าจะติดเนาะเพราะว่าหล่อก็หล่อหุ่นก็ดีร้องเพลงก็ดีอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยคนนี้ติดแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ว่าไม่ได้สนิทกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิวเป็นคนที่เหมือนแบบ คือคิวก็มีคนที่แบบอยู่กับแฟนตลอดไงคือเราก็เหมือนกับเข้าหายากนิดนึง
ไม่คิวเป็นคน
เออ
ที่ขี้อายไม่เวลาแบบไม่ค่อยเข้าหาใครอะรอให้ใครเข้ามาหา
เออ ใช่ ใช่แล้วที่ทุกคนคิดว่าวันเวิร์กช็อปเอ็มไม่ค่อยสนิทกับใครเพราะว่าทุกคนเขาจะมีคู่นอนหมดแบบว่ามีเพื่อนนอน
ไม่มีคนนอนด้วย
เอ็มเป็นคนเดียวที่ไม่มีคนนอนด้วยนอนคนเดียว
อืม
ฉะนั้นเอ็มจะไม่มีคนที่เรารู้สึกว่าแบบเออสนิทด้วยตั้งแต่เวิร์กช็อปเพราะว่าแบบนอนคนเดียวอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็จะไปห้องคิวอยู่กับน้ำแต่ไม่ไปเพราะมีน้ำอยู่แหละก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวตอนนั้น ก็เลยไม่สนิทกับคิวจนมาขอบคุณสื่ออะเอ้ยจนมาวันประกาศผล
อ่าฮะ
และที่แบบก็ได้คุยกันบ้างว่าแบบเออไม่ต้องเครียดนะเพราะตอนนั้นคิวก็เครียดมากอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออแล้วเราก็แบบเออบอกปลอบกันมาตั้งแต่วันนั้นจน วันที่ขอบคุณสื่อก็รถเราจะมีคิวแม็กน้ำเอม
เอ้ยรถเฮียเหลือเฮียคนเดียว
รถพี่เหลือพี่คนเดียว แล้วก็หมวยซึ่งตอนนั้นอะรู้สึกเลยว่าไม่ได้คุยกับคิวเลย
ไม่มีใครออกแล้ว ใช่ครับ
เพราะว่าในรถถึงมันมีกันแค่นั้นนะแต่มันไม่ได้แทบไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะมันเหมือนแบบว่าเป็นคนที่เข้าถึงยากมากอะไรเงี้ย
เข้าถึงยากผมไม่กล้าเข้าถึงใคร
จริงๆคือ
ไม่หรอกรถเราไม่คุยกันเลยนอนอย่างเดียว
ไม่ คือรู้สึกเป็นคนที่แบบไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาอยู่ในบ้านก็รู้สึกว่าแบบแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าเขาเป็นคนตลก
ผมคุยอยู่นะ
แต่พออยู่ในบ้านเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเฮ้ยไอ้นี่มันตลกขนาดนี้เลยเหรอจนแบบพออยู่ไปอยู่มาแบบเออคนนี้เป็นคนแบบตลกเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะไม่เคยพูดถึงใครไม่เคยนินทาไม่เคยอะไรใครเลยอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบแล้วก็เป็นคนที่เวลาคนอื่นเขาเครียดๆกันอยู่เงี้ย จะมาผิดจังหวะจะเป็นคนที่แบบเข้าผิดจังหวะอะไรเงี้ย เออก็แต่ไม่มีอะไรก็เป็นผู้ชายที่รู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่แบบผู้ชายที่ดีคนหนึ่งค่ะ ต่อมาแม็ก วันเวิร์กช็อปเราไม่ได้คุยกันเลยเหมือนกันเนาะ
คุยป่ะคุยอยู่อ๋อเหรอ
ไม่ได้คุยเลย ไม่คุยเลยจนมาวัน <laughs> ขอบคุณสื่อกัน แม็กอะนั่งอีกข้างนึงของเอ็ม
เนี่ย
แล้วด้วยความที่ไม่ได้รู้จักกันเลยเอ็มก็เล่น
ทางที่ดีผม
เอ็มก็เล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วแม็กก็บอกว่า เธอ เอ็มก็เอามีอะไรเราขอแชร์ 3G หน่อยสิ
แล้วขอแชร์ 3G หน่อยสิ
แต่ก็แชร์ตั้งแต่วันขอบคุณสื่อแบบ15 วันอะแชร์ประมาณ10 วันคือแต่เราก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะมันก็ไม่ได้อะไรแต่เราก็รู้สึกแบบ
แชร์ทุกวันเลยเหรอ
เกือบทุกวันขึ้นรถปุ๊บแชร์ไม่แต่คือเราอะด้วยความที่เราไม่เคยปิด hotspot ใช่ป่ะเราไม่เคยปิดเราก็เปิดไว้พอแม็กขึ้นปุ๊บเขาก็ต่อได้เอง
ใช่ มันเชื่อมเองมันเชื่อมเองมันเชื่อมเ
มันเชื่อมเองผมไม่ได้ตั้งใจ
เขาก็ต่อเอง
มันเชื่อมเอง
บางทีแบบไม่ได้บอกเราด้วยนะบางทีเราเปิดโทรศัพท์มาปุ๊บขึ้นละมีคนต่อเราก็แบบมองไปมันละเอาเล่นเพลินเลยเล่นเพลินอะไรเงี้ยก็โอเคก็ไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกว่าคนนี้แบบแต่ว่าก็ยังไม่สนิทกันจนเข้าบ้านแต่แม็กเป็นคนที่แบบคุยแป๊บเดียวสนิท เป็นคนที่คุยแป๊บเดียวสนิทแล้วงงมาก week ที่เป็นจับคู่อะตอนแรกคือเรายังไม่รู้นะว่าจับคู่ออกคู่อะไรเงี้ยแล้วแม็กก็บอกว่าเอ้ยคู่กันไหมก็รู้สึกแบบแต่คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็แบบ ทำไมแม็กอยากคู่เอมตอนนั้นก็แบบงงเหมือนกันทำไมอยากคู่เอมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบพอทำงานด้วยก็รู้สึกแบบไอ้นี่มันเป็นคนแบบตลกอะแบบถึงเอมจะเครียดยังไงแบบซ้อมเต้นไม่ได้มันก็จะแบบ <laughs> ยืนแคะที่หูแบบอย่างเงี้ยแล้วเราแบบแต่ที่เราเครียดๆเราก็จะขำอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคน <laughs> ตลกค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบขี้โมโหอะไรเงี้ยคือเอ็มยังไม่เคยเห็นนางโกรธเอ็มเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า
ผมขี้โมโหอยู่แล้ว
เป็นคนไม่โมโหเป็นคนตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปภูเก็ตด้วยกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบไม่มีอะไรคนตลกค่ะ
เยี่ยมมากครับผม ก็ไม่มีอะไรไง
ก็เอ้ายังไม่ได้พูดอะไรเลย
คือ
มาถึงพี่ภูมิ น้องภูมิครับ ก็พี่ภูมิวันเวิร์กช็อปก็เจอพี่เขาก็รู้สึกพี่เขาก็ไม่ได้หยิ่งนะสำหรับเอ็มพี่ภูมิน่ารักอ่ะคือเรา
เห็นไหม พูดคิดไปเอง
เจอกันปุ๊บเราก็เดินมาหาเพราะว่าพี่เขาอยู่กับน้อยคนนึงที่เอ็มแบบเคยคุยด้วยน้องชีสอ่ะเอ็มก็แบบก็ถามกันเขาบอกว่าพี่ร้องเพลงนู่นนี่แล้วก็พี่เมย์ก็เล่นกีตาร์พี่ก็ไปร้องเพลงก็ฟังหุยพี่ภูมิร้องเพลงแบบพี่คนนี้ไม่รู้จักพี่คนนี้ร้องเพลงเพราะจังอะไรเงี้ยก็รอฟังตอนพี่เขาออดิชั่นแล้วก็รู้สึกว่าพี่คนนี้แบบเก่งเป็นคนที่เราเห็นว่าแบบคนนี้เก่งจังอะไรเงี้ยร้องเพลงก็ดีเป็นครูสอนร้องเพลงก็แบบรู้สึกชื่นชมแล้วพอตอน ขอบคุณสื่อเราก็อยู่รถคนละคันกันก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ปรึกษาได้อะค่ะเป็นคนที่แบบเหมือนน้องๆทุกคนจะเข้าไปปรึกษา ยิ่งพอยิ่งอยู่ในบ้านก็ยิ่งรู้ว่าแบบบางทีก็แค่มองตาก็รู้ว่าแบบแปลว่าอะไรคือไม่ต้องพูดเลยอะมองตาปุ๊บอะเข้าใจอะไรเงี้ยเป็นคนที่เราสามารถปรึกษาด้วยได้เพราะว่าถ้าจะปรึกษาคิวคิวก็จะไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยก็จะ ส่วนปรึกษาแม็กแม็กก็จะขำแม็กก็จะไม่สนใจเอ็มฉะนั้นก็จะมีพี่ภูมิ
ไม่รู้เรื่องไงประเด็น
เป็นพี่ภูมิที่แบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ภูมิก็จะแบบ ตอบแล้วก็เข้าใจในเรื่องที่แบบเราแบบมองตากันก็เข้าใจก็เป็นพี่ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องเพลงอะไรเงี้ยก็แบบสามารถคุยด้วยได้แล้วก็เป็นคนที่แบบ friendly นะสำหรับเอ็มคือแบบไม่ได้อย่างที่แบบคนอื่นว่าแบบตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกคนนี้แบบน่ารัก น้ำ วันแรกอะเอ็มอะรู้สึกแบบ รู้สึกโอเคนะกับน้ำอะตอนแรกอะ ไม่คือเอ็มเป็นคนชอบผู้หญิงที่แบบบุคลิกเท่ๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกน้องแบบแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องนึกว่าเขาเป็นพี่ นึกว่า
หน้าแก่
ก็แบบคนนี้มันเท่ดีเนาะอะไรเงี้ยเสียงก็แปลกดีอะไรเงี้ยเขาพูดครั้งแรกแบบเฮ้ยหวัดดีก็เฮ้ยแล้วคือแต่งตัวชุดสีเหลืองอะไรประมาณนี้จำได้แล้วก็ชุดหวานๆหน่อยๆแล้วก็แจ็คเก็ตก็แบบเฮ้ยน้องคนนี้มันแปลกเว้ยอะไรเงี้ยแบบเด็กคนนี้มันแปลกก็แบบแต่ก็ไม่ได้อะไรมากแต่ตอนนั้นที่ไม่ได้ไปที่ห้องเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนิทกับน้ำสนิทกับคิวอยู่คนเดียวก็เลยไม่กล้าไปไม่ใช่เลยหรอกก็ไม่กล้าไปอยู่ด้วย พอ
คืออะไรไม่ใส่รองเท้าข้างเดียว
ไม่เจ็บค่ะข้างนี้พอตอนขอบคุณสื่ออย่างเงี้ย เอมก็จะไปรถคันเดียวกับน้ำแล้วด้วยความที่เอมก็ไม่คนไม่คิดอะไรมากอ่ะเอมก็เลยบอกว่าเอมก็เข้าไปนั่งหลังรถอย่างเงี้ยนั่งข้างหลังเบาะหลังเอมก็เลยบอกน้ำมานั่งด้วยกันคือเราก็เรียกในฐานะที่แบบมานั่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้อยากนั่งกับเรา เขาบอกว่าเขาอยากนั่งกับปูนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
ไม่ใช่ไหมแต่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันคิดอย่างเงี้ยมันคิดแต่อย่างเงี้ย
ไม่ก็คือเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบ <laughs> นั่นแหละแต่ก็แบบพอเข้าบ้านมาก็รู้สึกแบบ
รู้สึก
วีคที่อย่างที่น้ำบอกอาทิตย์แรกก็ไม่ได้สนิทกันมากจนแบบ มาอาทิตย์ที่อยู่กับจันด้วยอะไรเงี้ยเหมือนจันจะเป็นคนแบบ เพราะว่าสองคนจะเหมือนแบบสองขั้วค่ะคือเหมือนแรงทั้งคู่อะแล้วน้ำจะเป็นคนที่แบบเขาบอกว่าน้ำซ้อมหน่วงกันเพราะว่าหน่วงมันยังร้องประสานไม่ได้น้ำก็จะซ้อม
ตัวกลาง
TikTok เอ็มก็จะบอกว่าซ้อมหน่วงก่อนน้ำก็จะซ้อม TikTok เนี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยจนจันก็จะบอกว่างั้นซ้อมนี่คือจันจะเป็นคนคอยแบบประสานให้นะ แล้วน้ำก็อย่างที่น้ำบอกอะลายประสานอย่างเงี้ย <laughs> คือเอลก็พูดไม่ได้เพราะตอนนั้นมันไม่สนิทกัน มันก็ร้องไม่ได้สักทีนะแล้วมันก็ไม่ร้องเว้ยพี่แล้วทุกครั้งที่ซ้อมอะมันก็จะร้องลายของมันอะซึ่งเป็นลายที่แบบ ลายที่มันคิดค้นขึ้นมาเองแล้วเราก็พูดไม่ได้เราก็แบบ เราก็โกรธในใจเราโกรธนะแต่เราก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าจันก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นคือจันมันก็กลายว่าจันอะมันร้องไม่ได้มันก็เครียดแต่เอ็มก็จะบอกว่าไม่ต้องเครียดอีนี่มันยังไม่เครียดเลยอีนี่มันร้องไม่ได้ยังไม่เครียดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงคนอาจจะมองว่าน้ำเป็นคนที่แบบ เป็นคนแบบยังไงวะแบบเป็นคนอย่างเงี้ยแต่จริงๆเอ็มบอกว่ามันเด็กมากคือมันเป็นคนที่แบบ เด็กอาจจะเด็กกว่าจันด้วยซ้ำอะความคิดอะคือเป็นคนไม่คิดอะ จริงๆเป็นคนคิดอะไรไม่ได้ซึ่งที่แบบเราอาจจะทะเลาะกันบ้างหลังๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ็มรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องน่าจะคิดได้แต่คิดไม่ได้เอ็มเลยโกรธเพราะว่ารู้สึกว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องคิดได้แล้วเว้ยเราโตแล้วแต่น้ำก็คิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยบางทีก็เลยแบบ โกรธเพราะว่าเราก็แบบ อยากให้ทุกอย่างออกมาดีป่ะสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เกลียดอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรเลยคือแค่แบบบางทีเราก็รู้สึกแบบ คือเรารู้ว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะแบบทำงานอะไรเงี้ยน่าจะโต แล้วน่าจะโตเหมือนที่เราทุกคนเห็นอะแต่พอยิ่งรู้จักแบบโหยนี่มันแบบมันไม่คิดอะไรเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่แบบเขาอาจจะดูแบบดื้อดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในเขาไม่ได้คิดอะไรเลยอะ แล้วบางทีเขาก็บอกเองว่าเอมต้องเลิกคิดและทำแบบอยากที่ทำอยากจะทำอะไรก็ทำ
อย่างที่ใจใช้ใจท
อย่างที่ใจอยากที่ใจอยากทำเอ็มก็บอกเขาว่าบางทีอะไรนะ
Follow your heart.
แบบอยากทำอะไรที่ใจทำเขาก็คอยบอกเอ็มอย่างนั้นแต่เอ็มก็บอกเขาว่าบางทีอ่ะมันก็ต้องฟังสมองบ้าง บางทีมันไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรก็ทำได้เพราะเราอยู่ในนี้
ำอืม
นั่นแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรกันก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ
หมดแล้วถ้าใช้
ยังเขาใช่ไหม
เขียนน้ำภูมิกราฟ
สมองอะก็ตั้งใจเรียนถ้าใช้
อะไร